ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องประภาสมะพร้าวบอนไซ มื้อนี้ผมสิมา เอาพร้าวบอนไซของผมออกจากถุงครับ ผมจะเอาว่างในกระถางตัวนี้เลยเลี้ยงในกระถางตัวนี้ ผมจะเลี้ยงคู่ครับ เลี้ยงแบบคู่เลยครับผม ที่นี่ว่าผมจะหันจังไดดีว่าประมาณว่าสิเอาจังสี่บอกลับหน้ากับหลังกันบ่กันเอาไปทางเดียวกันมันก็จะบ่งาม หรือจะเอาหันหลังให้กัน ผมว่าน่าจะรุ่งโตตรงที่ว่าหันหลังให้กันนี่แหละครับผม ที่นี่ ผมว่าสิ โชว์รากมันที่โชว์ได้บ่แต่ว่าผมสิเอาออกจากถุงก่อน คันโชว์ได้ผมก็จะโชว์ครับคันโชว์บ่ได้ก็ สิเอา แต่ว่าคันเอาถุงออก ดินก็ต้องพังครับ ดินเลี้ยงก็ต้องพัง เดี๋ยวลองมึงจะลูกก่อนครับ ลองมึงจะลูกก่อน เอาออกง่ายบ่เพราะว่ารากมันออกมาทางหลังแล้ว เดี๋ยวจะลองมึงครับผม ก่อนที่เอาออกบ่หดน้ำครับ คันที่บ่ให้บักพร้าวช้ำหลายก็ต้องยอมเสียถุงแล้วครับบัดนี้ ออกยากครับ คันที่เฮ็ดแบบบางนึงมันก็ติช้ำหลายโพดครับผม นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ รากก็บ่ได้เท่าที่ควรหรอกครับเบิ่งแล้ว ผมที่เอาไว้จังซี่ก่อน ก็สิรดน้ำไปให้รากมันเดี๋ยวกับผมที่เอาดินใส่อีก อันนี้ก็ต้องยอมเสียถุงคือกันครับเพราะว่าคันเฮ็ดแบบบางนึงมันสิซ้ำหลายโพดครับ บักพร้าวสิซ้ำหลายโพด กระแทกกระทันครับผม แต่ตัวนี้ ระหว่างตัวนี้กับตัวนั้นรากอันตัวใดจะหลายกว่ากันครับ รากเขาอยู่ในนี่เบิดแล้วเขาม้วนอยู่ในนี่ นี่ครับผมรากครับ ผมก็จะเอาไว้อย่างสีเลยครับเลย ไว้อย่างสี แล้วผมจะเอา ดิน โอบไว้ก่อนแล้วก็ ค่อยสิค่อยๆแกะออกสิได้บ่ แต่ว่าตัวนี้บ่มีครับมีอยู่หน้าน้อยเดียวครับ แต่ว่าดินที่เหลือค่อยเอาไปใส่งานอื่นครับ ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม จังซี่เลยครับ นี่ครับเดี๋ยวก็เกลี่ยครับเกลี่ยให้ลงอย่างน้อยครับ แต่ว่าจะบ่กดให้แน่นครับ นี่ครับ บ่ต้องเอาเต็มมากครับเพราะว่าเวลาเฮารดน้ำให้เหลือเป็นที่กักเก็บน้ำ รอชะลอการซึมลงนะครับผม บ่เต็มมากครับ ผมว่าสิแกะออกมันสิแกะได้บ่บุ ย่านบ่คือปานใด แต่ต้นใหญ่น่าจะแกะได้อยู่ ผมสิบ่ทันแกะออกเบิดครับ สิเลี้ยงไว้จังซี่ก่อนครับ เดี๋ยวมารดน้ำเขาคงจะค่อยๆลงไปเองเนี่ยหรือว่ารากเริ่มเดินหากินในนี้แล้ว ผมก็ค่อยสิมาแกะออกเบิดครับ คันแกะตอนนี้ก็ต้นนี้ก็ล้มแน่นอนครับ เพราะว่า แต่ต้นนี้บ่ล้มดอกหากหลายแห้ง ครับ อันนี้เหลือไว้เพราะว่า นี่ครับ กะลาบ่ได้ขัดทั้งสองครับบ่ใช่ปัญหาครับตัวนั้น ขอให้รากเดินแล้วก็ เจริญเติบโตขึ้นมารากบ่ไอ้กะลาบ่เป็นหยังครับที่หลังได้ครับ กะลานี่พอเผลอโดนๆไปก็แทบว่าจะเกลี้ยงออกเองได้เด้ครับ เราก็ต้องไปถึงขนาดว่าต้อง ขัดให้ได้ก่อนที่เอาลงครับ ขอให้รากเดินแล้วยังแล้วค่อยมาขัดกันอีกรอบนึงครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำมาเปิดใส่เบิ่งครับ นี่ครับน้ำมันก็จะใส่ไปจังซี่เลยครับใส่ให้มันไอ้ นี่ครับ เดี๋ยว กะว่ารากมันเดินแล้วนี่ ค่อยจะโชว์ดีกว่าครับ ถ้าโชว์ตอนนี้ผมอยากมันล่มครับผม พ่อครับ ต้นนี้หลายอยู่ ต้นนี้เราบ่หลายต้นน้อยบ่หลายครับต้นใหญ่หลายครับ ต้นใหญ่หลากหลายอยู่ครับ เดี๋ยวรอให้น้ำซึมก่อนครับ ให้น้ำซึมลงให้เต็มหมดก่อนครับ ลองเฮ็ดแนวแบบใหม่เบิ่งครับบ่ต้องใส่กระถางเดียวใส่สองกระถางในสองต้นเลยครับผม เพราะว่า มีคนเพิ่นบอกมาว่าใส่เป็นต้นคู่ได้บ่ ลองเลี้ยงคู่ไว้ ออกใบจริงแล้ว เขาสิเอาไปวางไว้ หน้าออฟฟิศเขาครับ คลิปนี้ก็ พอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เบิ่งแล้วถูกอกถูกใจพอใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อครับช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ